ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาเกม7บาทนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาสุ่ม กาชาใหม่กันที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมวันนี้ก็ เจอกับเกมใหม่นะครับก็เป็นเกมที่ผมหามาเล่นเห็นว่ามันน่าเล่นดีครับคือเป็นเกมอนิเมะ7บาทนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวตั้งนะครับผจญภัย เกม RPG แนวตั้งที่ก่อนก็จะหาเล่นยากนะครับผม แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมแล้วก็ทำเพื่อทั่วไปก็เนี่ย RPG เลยครับนะเข้าไปได้มาก โอเคเป็นตัวละครนะ กดเรา <laughs> นะครับผมนี่ก็เป็นแบบพวกระบบต่างๆภายในเกม เดี๋ยวเราจะไม่พูดระบบต่างๆภายในเกมทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ จริงๆนี่ก็เป็นเกมที่เก่ามากเลยนะครับ ก็ผ่านมาหลาย ปีแล้วเนาะเกมมันก็ผ่านมาหลาย จริงๆมันเป็นเกมเก่าแล้วครับนะ นี่ก็มาเพิ่งมาโหลดเล่นไปน่าสนใจดีแล้วก็เป็นเกมที่มีอะไรให้ทำเยอะดีครับโอเคก็ถ้าผมทำเพลงครับก็มีเกมนี่คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น ตู้ใหม่นะครับ Ragnarok ตู้คัดสรรสุดพิเศษดูซิว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าตัวละคร SR ที่ดอกไม้ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับคือ วาเคลลี่ มิกาด้า นะครับแล้วก็เมอร์ลิน เอลิซาเบธแล้วก็ดีอันนี่นะครับประมาณนี้ตัวละคร SR ที่ แล้วก็จริงๆ มันก็มีตู้เยอะเลยนะที่เริ่มเข้ามานะมีตู้แบบโคตรเยอะมีตู้อะไรบ้างมี ตู้สุ่มอัศวิน7บาทนะครับ แล้วก็ตู้นี้เป็นตู้ การันตี SSR นะแล้วก็ตู้สุ่มเผ่าพันธุ์นะครับ แล้วก็ตู้สุ่มเผ่าพันธุ์นะครับ เทพอสูรผู้ละคร แล้วก็ตู้สุ่มเผ่าพันธุ์ตู้สุ่มเผ่ามนุษย์ระดับ S ประมาณนี้ นะครับสำหรับตู้ที่เข้ามานะครับ เราเนี่ยจะมาสุ่ม การันตี SSR แล้วก็ไปสุ่มตู้ใหม่กันนะครับว่าจะได้SSR กลับบ้านหรือเปล่าโอเคครับสุ่มไปเลยครับเป็นตัวการันตีอยู่แล้วนะก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้มาจาก ล็อกอินนะครับ จากการล็อกอินผู้เล่นใหม่แล้วมั้งเนาะ อู้ เฮ้ยมีสคริปต์สีแดงคืออย่างไม่รู้ เมื่อกี้ไปแล้วนะว่าผมน่าจะ ได้อยู่แล้วนะเฮ้ยได้ไปแล้วอลิซาเบธครับ ว้าว
私が守ってみせます。私が守ってみせます。
มันชุดเสียเลย
私が守ってみ
โอ้อะไรเอ่ยไว้ไม่เหมือนกัน
せます。
เออนี่ก็ไม่ก็อยากได้แล้วไหม นะครับ ก็ เอาไว้อัพเป็นอยู่อะไรก็ที่ เราสามารถคุยได้นะครับ อ๋อ 5,000ว้าวเว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ยตู้ต่อไปก็เป็นตู้นี้นะ ตู้ ragnarok ครับ ถูกไหมกัน โอ้ ดาบมันดูแปลกๆกันเนี่ยโอ้ หรือว่าตู้จะเกลือ โอ้ โดนกับดักอะไร อ่ะ
今度こそケリをつける。
อะไร